สถานีตำรวจภูธรตาลชุมจังหวัดน่าน โครงการตำบลยั่งยืนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะครับ และก็เป็นการสร้างการรับรู้การประชาสัมพันธ์ตลอดจน การ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ เวลามีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับชาวบ้านก็จะได้มาแจ้งชุดของ ตำรวจที่ที่ได้ลงพื้นที่นะครับตามโครงการนี้นะครับ และถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ ที่ส่งเสริมให้กับ ชุมชนของเรานะครับตระหนักรู้ถึงปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ
ครับขออนุญาตถามต่อนะครับ ข้อที่สองก็คืออยากจะถามว่าการดำเนินงานของชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนส่งผลดีต่อพื้นที่ของท่านในภาพรวมอย่างไรครับ
สำหรับการปฏิบัติงานของชุดดังกล่าวนะครับ เป็นการสร้างความตระหนักรู้และการประชาสัมพันธ์ทำให้พื้นที่เนี่ยครับมีการตื่นรู้นะครับ ตื่นรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด ประชาชนมีความตระหนักตระหนักนะครับ กับ ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ทำให้ลูกหลาน และการดูแลลูกหลานเนี่ยนะครับ เป็นไปด้วยดี และก็ระมัดระวังใส่ใจมากขึ้นนะครับ เป็นการกระตุ้นและปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนในพื้นที่นะครับ ว่าต้องห่างไกลยาเสพติดนะครับ
ครับในนามของสถานีตำรวจภูธรตาลชุมก็ขอขอบคุณท่านปลัดอำเภอท่าวังผานะครับ ที่ในฐานะเป็นตัวแทนของฝ่ายปกครองนะครับ ที่ให้การสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตาลชุมครับวันนี้ทางสถานีตำรวจภูธรตาลชุมได้มาสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับโครงการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยตัวแทนของฝ่ายสาธารณสุขก็ได้รับเกียรติจากท่าน พยาบาลวิชาชีพนะครับว่าที่ผ่านมาในการดำเนินงานของชุดปฏิบัติการ ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างไรครับ
ก็มีการค้นหาผู้ป่วยในชุมชนนะคะ มีการเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่ แล้วก็หาผู้ป่วยที่ ติดยา แล้วก็ ต้องการที่จะบำบัด ค้นหาผู้ป่วยเพื่อมา รักษาเข้ากระบวนการของเราอะค่ะ
ครับได้ผลดีหรือเปล่าครับ
ได้ผลดีเพราะว่า หลังจาก ติดตามก็คือมีผู้ที่ ไม่กลับไปเสพซ้ำ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับคำถามข้อต่อไปนะครับขออนุญาตสอบถามว่าในการดำเนินงานของชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนส่งผลดีต่อพื้นที่หรือว่าในหมู่บ้านของเรา ในภาพรวมทุกมิติหรือไม่อย่างไรครับ
ภาพรวมทุกมิติก็คือ ในส่วนของที่เห็นได้ชัดก็คือในส่วนของชุมชนนะคะ
ครับ
ชุมชนก็คือ รับทราบปัญหาว่ามีคนติดยามีผู้ที่เสพในพื้นที่แล้วก็ค้นหามาเพื่อบำบัดแล้วก็แก้ไขปัญหา ชุมชนก็คือ เรื่อง ลักเล็กขโมยน้อย ปัญหาต่างๆอะค่ะมัน เรารู้ปัญหาแล้วก็สามารถแก้ได้ตรงจุด ในส่วนของสาธารณสุขก็คือ เข้าไปรักษาในในเรื่องของสุขภาพนะคะมีการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ ทำให้ผู้รับการบำบัดผู้รับการบำบัด ได้รับการ รักษาค่ะ
ครับในนามของสถานีตำรวจภูธรตาลชุมก็ขอขอบคุณเจ้าที่จากสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตาลชุมมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาลชุมครับวันนี้ทางสถานีตำรวจภูธรตาลชุมได้มา ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับโครงการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ผ่านมาการดำเนินงานของชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างไรครับ
หลังจากที่เราได้รับนโยบายจากทาง รัฐบาลและทางผู้ว่า เราก็ได้มีการจัดตั้งประสานงานกันทุกฝ่ายไม่ว่าฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นฝ่ายเจ้าหน้าที่ตลอดจน หมู่บ้านต่างๆซึ่งแต่ก่อนก็มีปัญหาเรื่องยาเสพติดทำให้ชาวบ้านหวาดผวากัน ตั้งแต่ได้รับนโยบายมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องในการประสานงานร่วมกันทุกฝ่าย มีการจัดตั้งคณะกรรมการมีการคัดกรองผู้ที่ติดยาเสพติดซึ่งก็เท่าที่ดำเนินการกันมาทุกครั้งเราก็แบ่งเป็นอยู่สามชุดสามฝ่าย ฝ่ายที่หนักก็ส่งเข้าไปทางศูนย์ทางจังหวัด ได้ดูแล ตามระเบียบส่วนที่สองที่มีอาการ ที่จะเยียวยาทางสุขภาพก็ส่งไปทาง ทางโรงพยาบาลดูแล อีกส่วนหนึ่งก็จะมีการเยียวยาเกี่ยวกับ อาชีพทำให้เขาได้มี อาชีพดีขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านเขาก็ลดการหวาดผวาในท้องที่ท้องที่ของเราก็ทำให้ เรื่องปัญหายาเสพติดก็เบาบางลงตลอดจนชาวบ้านก็มีความสุขเกี่ยวกับคณะกรรมการต่างๆที่เราจะตั้งขึ้น ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางอำเภอซึ่งมีนายอำเภอเป็นตัวหลักและก็เจ้าหน้าที่ และฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นก็ช่วยกันประสานงานกันทุกฝ่ายก็ทำให้การดำเนินงานต่างๆก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามนโยบายของทางรัฐบาลและตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านของเราครับผม
ครับขออนุญาตถามอีกสักข้อนะครับว่าในการดำเนินงานของชุดชุมชนยั่งยืนส่งผลดีต่อหมู่บ้าน ของท่านในภาพรวมทุกมิติได้อย่างไรครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ก่อนนี่ตั้งแต่ มีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดขึ้นมาชาวบ้านก็จะไปที่ไหนก็ลำบากก็มีการหวาดระแวง ทำให้เกิดปัญหาต่างๆขึ้น เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าหลังจาก มีการรณรงค์ประสานงานกันฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นฝ่ายเจ้าหน้าที่ตลอดจนทำความเข้าใจให้เยาวชนและชาวบ้านได้เห็นปัญหายาเสพติด มีปัญหาก็ทำให้เกิดมีความรู้ และก็ตระหนักถึงความปลอดภัยและชาวบ้านก็ทุกวันนี้ก็อยู่อย่างสบายทำให้ปัญหาต่างๆแต่ละบ้านก็ลดน้อยถอยลงไป ทุกวันนี้ก็อยู่กันอย่างสบายใจแล้วไม่เหมือนกับแต่ก่อนที่ไม่มีแต่ละฝ่ายเข้ามาช่วยกันดูแลนะก็เป็นสิ่งที่ดีต่อ
ครับ
สังคมครับผม
ครับในนามของสถานีตำรวจภูธรตาลชุมก็ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาลชุมนะครับที่ให้การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับขอขอบคุณครับ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับประธานคณะกรรมการคุ้มนะครับวันนี้ทางสถานีตำรวจภูธรตาลชุมก็ได้มาติดตามเกี่ยวกับโครงการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ในหมู่บ้านนะครับว่า มี การดำเนินงานไปถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วต่อไปจะเป็นช่วงติดตามนะครับว่าในการดำเนินงานในครั้งนี้ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างไรครับ
ก็ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือ และก็การเสียสละของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ตาลชุมเป็นอย่างดี ก็ โครงการ ตำบลยั่งยืนก็เป็นโครงการที่ดี ก็ก่อให้เกิด การลด ปัญหาทางด้านยาเสพติดในชุมชน เป็นอย่างดี ครอบครัวที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ สามารถที่จะ มาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาในส่วนของ เรื่องยาเสพติด ก็เป็นโครงการที่ดีครับ
ครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตสอบถามอีกสักข้อหนึ่งครับว่าการดำเนินงานของชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนมีผลดีต่อหมู่บ้านและชุมชนของท่านครบทุกมิติได้อย่างไรครับ
ก็ เป็นการแก้ปัญหานะครับ ที่ดีถ้าหากว่า มีโครงการนี้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ติดตามผู้ที่มีประวัติทางด้านการเสพยาเสพติด ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะส่งผลให้ ผู้ที่เคยยุ่งเกี่ยวนั้น เลิกได้จริงๆนะครับแล้วก็ ลด ปัญหานะครับทางด้าน อาชญากรรมต่างๆนะครับในชุมชน ลงไปได้เยอะครับ
ครับในนามของสถานีตำรวจภูธรตาลชุมก็ขอขอบคุณนะครับประธานคณะกรรมการที่ให้การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับทางผู้บำบัดแล้วก็พ่อของผู้บำบัดนะครับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ว่าอำเภอวันนี้ทางสถานีตำรวจภูธรตาลชุมนะครับได้มา ติดตามเกี่ยวกับโครงการชุมตำบลยั่งยืนเนาะเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามยุทธศาสตร์ของชาติประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับแรกจะขอถามว่าใน การปฏิบัติงานของชุดชุมชนยั่งยืนเนี่ย สามารถช่วยแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้จะได้ของนะครับช่วยตอบครับครับ สามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้จะได้ของ
ช่วยบำบัดนี่ไป
ครับแม่
มันจะได้ช่วยกัน
ได้ก็ได้มีประโยชน์ก็ได้ผลดี
มีประโยชน์ดี ทำให้ชุมชนดีขึ้น
ทำให้จะได้เห็น ปัญหายาเสพติดลดน้อยลงครับ
น้อยลงมันมันมีเห็นไว้อย่างดี
ของเราจะได้ ลดการแพร่ระบาดเนาะ แล้วก็ไอ้ข้อที่สองขอถามว่า เขาได้ผลดีโครงการชุมชนยั่งยืนเนี่ยที่ชุดปฏิบัติการผล ดำเนินการนี่นะ ได้ผลดีทำให้พื้นที่ของเขา มี มีภาพถึงจะได้ภาพรวมถึงจะได้
ชุมชนดีขึ้น
ชุมชนดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
ในพื้นที่หมู่บ้านเขานี่นะ
พื้นที่นี่มันพอช่วยกันพอดูแล
ดีขึ้นก็ดี
ขึ้นมันจะดีขึ้น
แล้วก็ปัญหาก็จะลดน้อยลงครับ
ครับ
ถึงจะได้เห็นไหม ครับแบบนี้อย่างนั้นก็ปัญหาแต่ก็ดีดีมีประโยชน์ต่อบ้านเขาเหมือนกันครับ ครับในนามของโรงพักตาลชุมก็ขอขอบคุณ ทั้งผู้ปกครองเป็นป่อเนาะ และผู้บำบัดและไอเดียที่ให้ความร่วมมือ ในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ของแม่ก็จะได้เป็นคนดีคนหู้ก็ขอกับตนกับตัวมันอยู่กับแม่ไปเมื่อเมื่อแม่ดีใจขนาดนั้นนี่
โครงการ
โครงการเปิดมาสัญญาที่อีก็ตึกให้ยินดียินหวานเนาะ
ครับแม่
เป็นที่ว่าเหมาะสมขนาดนั้น
ดีเหมือนกัน
แม่น่ะดีมากเลย
ครับขอถามสักข้อเดียวว่าโครงการที่ชุมชนยั่งยืนเป็นมาเนี่ยส่งผลดีต่อหมู่บ้านเขาจะได้ในพื้นที่เขาข้างเคียงถึงจะได้
แต่ก็บ่หันมีอย่างเกิดขึ้นเนาะก็ดีมากนะ
ในพื้นที่ใกล้เคียงของเขานี่นะ
ทีนี้ก็เขาว่า ก็บอกใครได้ไปมาหาสู้กันเพราะว่าก็แม่ก็ถามแม่เขาตอนนั้นเขาก็แต่ก็ไปกรีดยางกับทะเลอะไรกลับมา
แต่ก็ดีดีขึ้นมาจากหลายแล้วอ๋อ
อืมลดปัญหายาเสพติด
เจ้า
เนาะตั้งแต่เข้ามา
ครับผม
ยินดียินบานนั้นนะ
โครงการ
ก็เปิ้นจะต้องติดตามผมติดตามงานอยู่ครับ
ตีลูก
ครับ
เนาะเพราะว่าอนามัยกับไปวันก่อนก็
อนามัยมันนั่นมันก็ไปมา
นัด
อืมติดตามเนาะ
เจ้า
ครับผม
นัดตลอดมันก็
ก็
มัน
เป็น
ครับ
นั่นได้
โครงการที่ว่าดีมากๆครับผมอยากให้แบบว่าทำทั่วหมดเลยเนาะ
ครับทุกหมู่บ้าน
ครับผม
นี่เป็นว่าสำเร็จไปแล้วบ่สำเร็จแต่ก็ที่จะอ๋ออ๋อ
บ่สำเร็จก็ติดตามตลอดก็จะมาเออมาเรื่อยๆนี่ก็มันอันมันจะขาดช่วงไป
ก็มีมาเรื่อยๆนะแม่อืมมาพอมาดูมาแล้วมา
แม่น่ะดีมากเลยลูก
เพิ่นก็เพิ่นก็ทำเพิ่นบ่ได้ละนี่นะแม่
เออแม่
ครับวันนี้ขอบคุณเด้อ
แม่ยินดียินบานขนาดนั้นนะกำลังลูกเฮ้ย
ครับขอบคุณทางสองทางแม่ตัวทางแอ้ลูกที่ได้เข้ามาบัดในครั้งนี้
ครับผม
เจ้า
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณอย่างสูงคัรับพี่
คร บ
ครับ
มีโมตินครับผมขอบคุณอย่างสูงครับ ที่เสียสละเวลาลุ้นสตั